เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้ค่ะ 22 พฤศจิกายน 2567 นายเอกภพเหลืองประเสริฐ หรือเอกสายไหมต้องรอด เดินทางมาถึงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หลังถูกออกหมายจับตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์ กรณีโพสต์ข้อมูลเท็จ ในระบบเกี่ยวกับเงินดิจิทัลของบริษัท The Icon Group โดยนายเอกภพเปิดเผยว่า ตนเพิ่งทราบข่าวหมายจับจากสื่อมวลชน เพราะวันนี้เวลา 15 นาฬิกา ตำรวจมีการเชิญตนมาให้ถ้อยคำ จึงเดินทางมาตามคำเชิญ แต่ยังไม่ทราบว่ามีหมายจับอะไรจริงหรือไม่ ยืนยันว่าสิ่งที่ทำเป็นการทำเพื่อพี่น้องประชาชน รวมถึงบอสดิไอคอนก็ไม่ได้มีการรู้จักเป็นการส่วนตัว ส่วนการนำตัวพยานมา เป็นเพราะตัวพยานมาแจ้งตน ตนจึงนำตัวพยานมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบ ซึ่งในวันนี้ก็นำเอกสารหลักฐานทั้งหมดมาด้วย และก็ได้จัดเตรียมทนายแล้ว แต่ในวันนี้นำมาในส่วนของคดีพยานเท็จ นอกจากนี้ค่ะนายเอกภพยังกล่าวด้วยว่า ตอนนี้ยังไม่กังวลใจ ตนมองว่าเป็นขั้นตอนของกฎหมาย และเชื่อว่าทางตำรวจสอบสวนกลางจะให้ความเป็นธรรมแก่ตน ซึ่งตนได้เตรียมหลักทรัพย์ในการประกันตัวไว้แล้ว โดยจะให้ทางทนายความส่วนตัวเป็นคนจัดการ ส่วนจะเข้ามอบตัวเลยหรือไม่นั้น นายเอกภพตอบว่า หากเห็นหมายจับก็ยินดีที่จะมอบตัวกับพนักงานสอบสวน แต่ขณะนี้ยังไม่เห็นหมายจับแต่อย่างใด ยืนยันว่าไม่เคยปฏิเสธที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวน เพราะไม่เคยมีการติดต่อตนมา แต่พอเจ้าหน้าที่ติดต่อมา ตนก็เข้ามาพบเจ้าหน้าที่เลย กดติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN